สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนจากทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พามากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ทะเล ทะเล มีหนวดปลาหมึก แล้วก็กุ้งสด กุ้งสะดุ้ง แซลมอนส่วนท้องพี่น้อง คนเฮ็ดหยัง คนให้เบิ่งอะพี่น้อง เบิ่งน้ำ สีนัวคัก ผักก็มีบักมะระ ถั่วพูพี่น้อง เบิ่งแซลมอน เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มันๆ เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตก เว้าโดนบ่ได้ <laughs> อีหลีอันแตก อีหลีอันแซ่บ เนาะ แซลมอน มันคือคันหู คันนะ คันหูไม่รู้เป็นอะไรวะ แล้วคนถามว่ากินข้าวกินน้ำบ่พี่น้อง เห็นแต่กินแนวจั่งซี้ กินแต่พี่น้อง บ่กินก็ตายแล้วคนพี่น้องเนาะ อันนี้ก็กินยามแบบ คันสิว่าก็กินว่างๆ คือจั่งเฮากินตำบักหุ่งยามบ่ายๆ จั่งซี้พี่น้อง คันยามมื้อเช้ายามหยังมันก็กินขนมปังไมโลแหน่ ห่าลางเทื่อก็เป็นข้าวเลยจ้ะ ข้าวมันกินหยังเตี้ย พวกข้าวมันไก่ ข้าวผัดพี่น้อง ข้าวอะไรแล้วนะเบลที่เราซื้อ ข้าวอะไรวะไต้หวันนะ
ข้าวหมู
ข้าวพวกข้าวคือคล้ายๆ อันพะโล้หมูของไต้หวันน่ะจ้ะ แล้วพี่น้องก็สั่งแกร็บฟู้ดเขามาส่งให้ ผู้ละกล่อง ผู้ละกล่องเลย นั่นล่ะจ้า กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คือหลายพี่น้อง น่าจะกินแบบ มันไม่หน่อยๆ ใส่กันอันนั้นอันนี้หลายเลยบัดนี้ กินบ่หมดก็เลยว่าจะออกตัวก่อน อิ่มก็สิเซานะ คุยใส่กับตำบักหุ่ง แซลมอน ปะโถ โอ้ย ป๊าด ตำหลายปานนี้พี่น้อง ส่วนนี้มันมักแฮงพี่น้อง มันแซ่บ มัน พันใส่กันกับกุ้ง สู้ตายค่ะตำบักหุ่ง บักแตงว่ามันสิแก่ บ่แก่ เดี๋ยวบางช่วงมันสิแก่ๆ จั่งสิค่อยอ่อนอยู่ ให้ลูกสาว ได้ยินเสียงบ่ เนี่ยพี่น้องมันบ่ค่อยว่าง ยากลูกจ้ะ ลูกมันยาก บ่แม่นเด็กน้อยแบบ ปี 2 ปีจั่งซี้พี่น้อง ใหญ่อยู่เด้ 6-7 ปีอะ ผู้ยาก โอ้ย อยู่กับพ่อ หนวดปลาหมึกมันมาเป็นหน่อยๆ หลายเลย เป็นไงพี่น้อง กุ้งสะดุ้ง แล้วลงคอ เปิดออกมา มันฝาดก็จริงพี่น้อง มันออกขมๆ แต่มันส่วง อิ่มแฮงพี่น้อง เอ้ย ยังเคยจ้ะ ขอโทษหลายๆ บ่หมดนะพี่น้องเนาะ หน่อยๆ นึงหรอก ลูกก็ยากพี่น้อง ได้ยินเสียงลูกไห้กินบ่แซ่บ สิไปแล้วจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่ แล้วก็ฝากไปติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่อง YouTube ให้เบิดนำนะคะ ไปแล้ว